Easy English Lesson 9 Do Does Did ที่ไม่มีความหมาย แต่เป็น Superhero ที่แท้จริงค่ะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มจาก do does did ที่แปลว่าทำก่อนค่ะ do กับ does ที่แปลว่าทำในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ did ที่แปลว่าทำในอดีตค่ะ คือทำไปแล้วผ่านมาแล้วค่ะ do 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 เนี่ยที่แปลว่าทำนะคะทำในปัจจุบันใช้ง่ายมากค่ะ ใช้ได้เลยในประธานพหูพจน์นะคะ แต่ถ้าประธานเอกพจน์เนี่ยให้เติม es ก่อน จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ present simple tense ที่แปลว่าเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะ ตัวอย่างนะคะ I do my homework. I do my homework. ฉันทำการบ้านของฉัน เห็นไหมคะว่าประธานเป็น I เราก็ใช้ do ค่ะ They do their best. They do their best. ดูนะคะว่าประธานเป็น they หรือพวกเขาใช้ do ค่ะ หรือประโยคที่มีความหมายเดียวกันนะคะ They do the best of them. They do the best of them คือพวกเขาเนี่ยทำเต็มที่ของพวกเขาเลยละแต่ถ้าประธานเอกพจน์นะคะ ต้องเติม es เข้าไปค่ะ ตัวอย่างค่ะ He does the dishes for his wife. He does the dishes for his wife. เขาล้างจานให้กับภรรยาของเขาค่ะ She does the housework for her parents. She does the housework for her parents. เธอเนี่ยทำงานบ้านให้กับพ่อแม่ของเธอ เห็นไหมคะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ ต้องใช้ does ค่ะ ต่อไป did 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 นะคะ ที่แปลว่าทำในอดีตค่ะ did อันนี้เนี่ยใช้ง่ายมากเลยนะคะ ไม่ว่าประธานเอกพจน์หรือว่าพหูพจน์เนี่ยใช้ did ได้หมดเลยค่ะ I did my best on this test. I did my best on this test. คือฉันเนี่ยทำเต็มที่ของฉันที่สุดแล้วล่ะ ในการสอบครั้งนี้ We did the laundry last week. We did the laundry last week. เราเนี่ยซักผ้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วคำว่า do the laundry นะคะ เป็นคำเฉพาะของมันเลยค่ะ ต้องใช้ด้วยกันแปลว่าซักผ้าค่ะ ค่ะ do does did เนี่ยที่แปลว่าทำเนี่ยทุกคนคงเคยชินอยู่แล้ว ต่อมาเราจะมาดูค่ะว่า do does did ที่ไม่มีความหมายเลยเป็นยังไงมั่งค่ะ ครูขอเน้นนะคะว่า do does did ในที่นี้ไม่มีความหมายนะคะ แต่ว่าจะมาเป็น Superhero ในการช่วยทำประโยคคำถามแล้วก็ประโยคปฏิเสธค่ะ ค่ะ เราจะมาดูกันว่าประโยคแบบไหนที่เราจะต้องใช้ do does did หรือว่า verb to do ในการช่วยทำประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยครูปแบบแรกเลยนะคะ ที่เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลยค่ะ ที่จะต้องใช้ do does did มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธก็คือ do ที่แปลว่าทำค่ะ She does the housework for her parents. She does the housework for her parents. เธอทำงานบ้านให้กับพ่อแม่ของเธอนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ถ้าเรามองแล้วว่า do ในประโยคเนี่ยแปลว่าทำเราจะต้องเอา verb to do มาช่วย ดูยังไงเอ่ย สังเกตดูนะคะคำว่า does does สังเกตไหมครับว่าเราเคยเรียกมันว่า verb to do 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 ธรรมดา มีอะไรเกินมา สิ่งที่เกินมาก็คือ es ขึ้นประโยค เราต้องใช้ verb to do มาช่วยนะคะ ขึ้นประโยคเลยค่ะ do do ก่อน พอ do ขึ้นปุ๊บ เราขโมย es จาก does มาใส่ในตัวแรกเป็น does ต่อไป she ใส่ที่เดิมแล้วค่ะ แต่ลืมเปลี่ยน s เป็นตัวเล็กนะคะ does she แล้ว do มันโดนขโมย es แล้วมันก็กลายเป็น do เหมือนเดิมในรูปแบบ verb to do นะคะ กลายเป็น Does she do the housework for her parents? Does she do the housework for her parents? ต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ง่ายมากเลยเป็น she นะคะ แล้วก็ does อยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วนะคะ และแค่เติม not โดนขโมยมาแล้วนะคะ es do กลับเป็นรูปแบบเดิมค่ะ เป็น She does not do the housework for her parents. She does not do the housework for her parents ค่ะ ถ้าเจอประธานที่เป็นพหูพจน์เนี่ยจะง่ายมากเลยนะคะมาดูกันค่ะ ถ้าเป็น they นะคะ They do the best of them. They do the best of them. เราต้องใช้ verb to do มาช่วย รูปเดิมเลยค่ะ do นะคะ ขึ้นหน้า do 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 d ตัวใหญ่นะคะ ต่อไป they they ลืมเปลี่ยน t เป็นตัวเล็กนะคะ Do they do they do the best of them? Do they do the best of them? ต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ They นะคะ แล้วก็ใช้ do เลย They do not พวกเขาไม่อะไรไม่ทำ They do not do the best of them. They do not do the best of them ค่ะ ต่อมามาดูรูปแบบประโยคของ did กันบ้างนะคะ We did the laundry last week. We did the laundry last week. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราซักผ้าไป ถ้าเป็น did เนี่ยประโยคคำถามง่ายมากเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วย did เลย d เจอ d นะคะเป็น did we แล้วก็ do กลับมาในรูปเดิมค่ะ Did we do the laundry last week? Did we do the laundry last week? นะคะ ต่อมาถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็ง่ายมาก แค่เติมคำว่า not ลงไปค่ะ We did not do the laundry last week. We did not do the laundry last week ค่ะ รูปประโยคต่อไปนะคะ ที่เราจะต้องใช้ verb to do หรือว่า do does did มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธนะคะ มันก็คือ have has had นะคะ เน้นนะคะ have has had ที่แปลว่า มี กิน เป็น ต้องนะคะ ถ้าใครงงเนี่ย ให้ย้อนกลับไปดูบทเรียนที่ 8 ได้ค่ะ จะบอกได้ว่าทำไม have has had ที่แปลว่ามีกินเป็นเนี่ย จะต้องใช้ verb to do มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธค่ะ ตัวอย่างนะคะ She always has somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch. She always has somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch. ถ้าเป็นประโยคคำถามนะคะใช้ does มาช่วย ใช้ has แล้วก็ใช้ does อย่าลืมนะคะ ในบทเรียนที่ 8 ค่ะ ขึ้นต้นเลยค่ะ does she always has โดนขโมย s มาใส่ does แล้วเปลี่ยนกลับเป็น have เหมือนเดิม เป็น Does she always have somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch? Does she always have somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch? ค่ะ ต่อมาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ She always does not have somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch. She always does not have somtam grilled chicken and sticky rice for her lunch. ประโยคต่อไปนะคะ ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ We have stir-fried chicken with basil and fried eggs every day. We have stir-fried chicken with basil and fried eggs every day. พวกเราเนี่ยกินกะเพราไก่กับไข่ดาวทุกวันเลยล่ะ ค่ะ ประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ เวลาทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธใน verb to do เนี่ยง่ายมากเลยค่ะ We นะคะ เราต้องใช้ do มาช่วยนะคะ ประโยคคำถามค่ะ Do we have แล้วก็ตอบประโยคเดิมเลยนะคะ Do we have stir-fried chicken with basil and fried egg every day? Do we have stir-fried chicken with basil and fried eggs every day?
ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แค่ใส่ not เข้าไปนะคะ We do not have stir-fried chicken with basil and fried eggs every day. We do not have stir-fried chicken with basil and fried eggs every day ค่ะ ต่อไปในรูปของอดีตนะคะ เป็น had นะคะ had had นะคะ เป็นอดีตของ verb to have ค่ะ They had sukiyaki for dinner yesterday. They had sukiyaki for dinner yesterday. คือพวกเขาเนี่ยกินสุกี้เป็นอาหารเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นประโยคคำถามนะคะ I had เราใช้ did มาช่วย Did they have sukiyaki for dinner yesterday? Did they have sukiyaki for dinner yesterday? ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แค่ใส่ not เข้าไปค่ะ They did not have sukiyaki for dinner yesterday. They did not have sukiyaki for dinner yesterday ค่ะ ขอย้ำนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจว่า have has had เนี่ยที่แปลว่ามีกินเป็นต้องเนี่ยคืออะไร แล้วก็ใช้ยังไงแบบละเอียดนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูใน lesson 8 นะคะ บทที่ 8 ค่ะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบประโยคที่จะต้องใช้ verb to do นะคะ หรือว่า do does did มาในการเป็นฮีโร่ในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธค่ะ มันคือ present simple tense. Present simple tense คืออะไรก็คือ tense ที่แสดงในการกระทำเป็นประจำสม่ำเสมอ เราจะเรียนกันตอนประมาณป .3 ป .4 นะคะจำได้ไหมว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ให้เติม s หรือ es ที่กริยาหรือที่ verb แต่ถ้าประธานเนี่ยเป็นพหูพจน์ไม่ต้องทำอะไรเลยกับ verb ที่ต่อมันค่ะ ตัวอย่างนะคะ She goes to school by bus with her friends every day. She goes to school by bus with her friends every day. คือเธอเนี่ยไปโรงเรียนโดยรถประจำทางกับเพื่อนของเธอทุกวันค่ะ ค่าปกติเนี่ยครูจะเลือกประโยคที่เป็นตัวอย่างเนี่ยสั้นๆนะคะ เพราะว่าจะได้เข้าใจง่าย แต่อันนี้จะเลือกประโยคยาวนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะคะ มีเทคนิคเลยแค่ดูตัวหน้า เรายึดแค่ตัว she goes ไว้นะคะ ที่เหลือเนี่ยลอกไปหมดเลย ดูนะคะว่าอ่ะ goes มี es ใช้ verb to do มาช่วย เราต้องขโมย es มาอ่ะ verb to do ขึ้นต้นนะคะ เป็น do do เลย แล้วขโมย es มาจาก goes นะคะ do เป็น does นะคะ เป็น does แล้ว she อย่าลืมเปลี่ยน s เป็น s ตัวเล็กนะคะ ถ้าเป็น s ตัวใหญ่ผิดนะคะ does she เราโดนขโมย es จาก go มาแล้ว เพราะมันใส่ใน does go กลับเป็นรูปแบบเดิมเลยนะคะ เป็น Does she go ที่เหลือลอกไปให้หมดค่ะ ไม่ต้องตกใจ Does she go to school by bus with her friends every day? Does she go to school by bus with her friends every day? แล้วใส่เครื่องหมายมึนงงหรือเครื่องหมายคำถามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ เป็น she เห็นไหมในประโยคคำถาม เราใช้ does มา ประโยคปฏิเสธเราก็ใช้ does นะคะ She does not go ที่เหลือเหมือนกันเลย ลอกไปให้หมด She does not go to school by bus with her friends every day. She does not go to school by bus with her friends every day. คือไม่ว่าประโยคจะยาวขนาดไหนนะคะ ดูแค่ตัวหน้าเห็นไหมอย่าง yes does she go กับ she does not go ต่อไปนะคะ They dance like this every Songkran festival. They dance like this every Songkran festival. คือพวกเขาอะเต้นแบบเนี้ยทุกเทศกาลสงกรานต์เลยล่ะค่ะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม เราใช้ verb to do มาช่วย they ใช้ do นะคะ Do they ที่เหลือลอกให้หมดค่ะ Do they dance like this every Songkran festival? Do they dance like this every Songkran festival? คือพวกเขาเนี่ยเต้นแบบเนี้ยทุกเทศกาลสงกรานต์เลยเหรอ แล้วใส่เครื่องหมายคำถามไปค่ะ เครื่องหมายมึนงงนะคะ ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ They do not dance like this every Songkran festival. They do not dance like this every Songkran festival. ต่อไปนะคะ เราจะใช้ verb to do หรือ do does did มาช่วยใน past simple tense นะคะ ก็คือรูปแบบของอดีต อดีตแบบ simple tense ก็คือ subject บวก verb ช่อง2นะคะ หรือประธานเนี่ยบวกกริยาช่อง2ค่ะ ตัวอย่างนะคะ He baked a cake for his girlfriend. He baked a cake for his girlfriend นะคะทำเป็นประโยคคำถามใช้ did นะคะ did แล้ว he เหมือนที่เดิมนะคะ ลงมาแต่ว่าต้องเป็นตัวเล็ก did he bake เราขโมยรูปแบบความเป็นอดีตของมันมาแล้ว เห็นไหมจาก verb to do เป็น did เพราะนั้น bake กลับเป็นรูปแบบเดิม Did he bake ที่เหลือลอกไปให้หมดแล้วใส่เครื่องหมายมึนงงนะคะ Did he bake a cake for his girlfriend? Did he bake a cake for his girlfriend? ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ He did not bake นะคะ ที่เหลือลอกให้หมด He did not bake a cake for his girlfriend. He did not bake a cake for his girlfriend. ที่เราใช้ did เพราะว่าเราขโมยความเป็นอดีตจาก bake มาแล้ว อย่าลืมนะคะว่าต้องเปลี่ยน bake เป็นรูปเดิมนะคะเรามาดูศัพท์กันก่อนค่ะ bake นะคะ B A K E bake เนี่ยแปลว่าอบ ถ้าเป็นช่อง 2 หรือช่อง 3 ใช้เติม ed ไปเลยนะคะ B A K E D baked baked นะคะ อบนะคะ ช่อง 2 ช่อง 3 ใช้เหมือนกันค่ะคำว่าอบเนี้ย ถ้าเราเอามาเติม r ตัวเดียวนะคะ B A K E R baker baker แปลว่าคนทำขนมค่ะ แต่ถ้ามาเติม ry นะคะ bakery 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 มันก็คือขนมอบค่ะ ต่อไปนะคะ They watch football until midnight. They watch football until midnight. พวกเขาเนี่ยดูฟุตบอลจนถึงเที่ยงคืนเลยล่ะ เป็นประโยคคำถามนะคะเราต้องใช้ verb to do อดีตของ verb to do ก็คือ did เรา did มาค่ะ ขึ้นต้นประโยค did they เราขโมยความเป็นอดีตมาแล้วนะคะ จาก watch watch กลับเป็นรูปเดิมนะคะ Did they watch football until midnight? Did they watch football until midnight? ค่ะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็เป็น not ค่ะ เติม not ลงไปเลย They did not watch football until midnight. They did not watch football until midnight. แต่อย่าลืมนะคะ watch ต้องไม่เติม ed แล้ว เพราะว่าเราขโมยรูปแบบความเป็นอดีตมันมาใส่ใน did แล้วค่ะ ค่ะคำว่า watch นะคะ watch คำนี้เนี่ย บางคนสงสัยมากเลยว่าทำไมบางทีเนี่ย มันแปลว่าดู ดูฟุตบอลดูทีวีนะคะ แต่บางทีเนี่ยมันแปลว่านาฬิกาข้อมือ เราต้องดูจากรูปแบบประโยคเอาค่ะว่าความหมายอันไหนมันจะเหมาะสมที่สุดค่ะ คงมีคำถามเพิ่มนะคะว่าถ้าเรามีคำว่า what when where how why whom whose นะคะ คืออะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรทำไมใครของใครเนี่ยจะทำยังไงในรูปแบบประโยคคำถามนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครหลายคนยังงงอยู่นะคะ ขอให้ย้อนกลับไปดูบทที่ 8 นิดนึงนะคะ เรื่อง have has had แล้วจะเข้าใจว่า do เนี่ยเป็น Superhero ยังไง แล้วก็มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธยังไง แต่ย้ำนะคะ อย่าลืมว่าถ้าในประโยคนั้นเราแปล do does did แปลว่าทำนะคะ อันนั้นมีความหมาย แต่ว่าถ้า do does did ที่มาช่วยในประโยคคำถามและปฏิเสธ เราจะแปลมันออกมาไม่ได้นะคะ ว่ามันไม่มีความหมายอะไรเลยในประโยค เพียงแค่มันเป็น Superhero ช่วยให้ประโยคนั้นเนี่ยทำให้เป็นประโยคคำถามและปฏิเสธได้สมบูรณ์ค่ะ ขอย้ำนะคะ ประโยคที่เราต้องใช้ verb to do หรือ do does did มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธก็คืออย่างแรก do ที่แปลว่าทำ อย่างที่สอง have has had ที่แปลว่ามีกินเป็นต้องนะคะ แล้วก็ present simple tense นะคะ แล้วก็ past tense ค่ะ มีเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะจำง่ายมากคือนักเรียนบางคนหลายคนเรียนมาแล้วก็งงใน 12 tense present simple tense past tense future tense ทั้งหลายต่างๆเนี่ยว่าตกลงมันทำเป็นประโยคคำถามหรือปฏิเสธอะไรยังไงบ้าง ครูมีเทคนิคนะคะ ใน 12 tense นะคะ มีแค่ 2 tense เท่านั้นที่ใช้ verb to do หรือ do does did มาช่วยในการทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธนะคะ มันก็คือ present simple tense หรือประโยคที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ Subject บวก verb ช่องหนึ่ง ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ให้เติม s หรือ es นะคะ ที่กริยา อันที่สองคือ past simple tense หรือว่ารูปแบบอดีตคือ subject บวก verb ช่องสองหรือว่าประธานบวกกริยาช่องสองค่ะ ที่เหลืออีก 10 tense นะคะ มันสามารถใช้ตัวเองทำเป็นประโยคคำถามและปฏิเสธได้เลยค่ะ ในหลักของ grammar นะคะ หรือไวยากรณ์หรือคำศัพท์เนี่ยครูจะค่อยๆสอนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่สับสน แล้วก็เราจะได้สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการสอบได้ค่ะ ที่ครูจะเน้นเนี่ยคืออยากให้ใช้งานเองได้โดยที่ไม่ต้องท่องจำประโยคของคนอื่น เพราะว่าถ้าเราจะท่องจำบทสนทนาของคนอื่นเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดหรือถามด้วยความรู้สึกหรือว่าความคิดตัวเองเนี่ย เราจะสร้างประโยคเองไม่เป็นค่ะ แต่การที่เราจะสร้างประโยคทั้งการพูดแล้วก็การเขียนเองได้เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจหลักภาษาแล้วก็คำศัพท์พื้นฐานก่อนนะคะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเกินความพยายามค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดภาษาอังกฤษเนี่ยยากเนี่ยคงจะไม่เป็นภาษาสากลหรือภาษากลางที่ใช้กันทั่วโลกจริงไหมคะ สู้ๆค่ะ มีนักเรียนหลายคนท้อใจนะคะ ครูก็พยายามจะปลอบใจด้วยการที่ครูยังบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขายังฝึกน้องหมาให้เป็นสุนัขหรือว่าตำรวจทหารได้เลย หรือว่าฝึกเสือสิงโตที่เป็นสัตว์ป่าที่ดุๆให้น่ารักได้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งได้ค่ะ ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝนนะคะ practice practice and practice ค่ะ ครูเอาใจช่วยค่ะ